สวัสดีครับ ผม Tak Oda นะครับ และแล้วเราก็มาอยู่ในเกม ROV นะครับ ถ้าผมพูดผิดพลาดประการใดต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ และ ROV เกมนี้เป็นเกมมือถือนะ แล้วถ้าใครอยากจะช่วยผมยังไงก็ลองอ่านคลิปข้างล่างนะ เพราะว่าผมเป็นคนพิการครับ แทงจ๋าเลย แทงจ๋า แทงไม่มี โอเค เล่น ทาร่า เล่นไปทั้ง รับติง รับติงครับ สวัสดีครับ เราเล่นเป็นทั้ง ดูก่อนว่าไปทางไหนครับ ด้านซ้าย ด้านขวา ตรงกลาง โอเค เราไปด้านขวานะครับ
On ahead.
นี่แน่ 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 โอ้โห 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 ตามใหญ่
When there's a hammer, there's a way.
มาสองตัว มาสองตัว โอ้โห ตาย ตายเลย กำลังไปจ้า
Why did I forget to pack pants?
นี่นะ ตอนนี้เกาะเราห่วยนะครับ ห่วย ห่วยแตก อ้าว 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 โอ้โห ขนาดจะเดินไปยังช้าเลย
Get the nail on
เอ้ย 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 โอ้โห ไม่ตาย เราตายแทน เล่นอย่างนี้ ไม่เอาละ ไม่เล่นอย่างนี้ เอ้ย เดี๋ยวพาทีมแพ้ ตายไปสองรอบแล้ว แต่ตั้งแต่ต้น โดนลุมสอง
When there's a hammer, there's a way.
คาน โอ้ย สามตัว โอ้โห อือหือ โอ้โห ของเขาเยอะกว่านะ เล่นดีๆเล่นดีอะ มันบุกด้านขวาสี่ สามตัว สี่ตัว โอ้ เอ้า นึกว่า
Enemy ultimate.
เอา กลับมาก่อน กลับมาก่อนไหม โอเคได้ละได้ละ ได้ละไม่ตายไม่ตาย เก่งนัก เอ้าเอ้าเอ้า ตีไม่ทัน ด้านซ้ายสุดไม่มีคนดูเลยเหรอ ด้านซ้ายหนึ่งคนเอาสักใครก็ได้สักคนหนึ่ง ป้องกันไว้ป้องกันไว้ โอ้ย
Enemy ultimate. Enemy ultimate.
พลาดหลายรอบไปเนี่ย
Enemy double kill. Enemy onslaught. Your tower has been destroyed.
ป้องกันไว้ป้องกันไว้ ตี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 เออ อ่ะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย ของเขาใช้อะไรเนี่ย มีของขั้นสามนะ เราตายเยอะเกิน เปอร์เซ็นต์จะแพ้เยอะนะ
Your tower has been destroyed. Your tower has been destroyed. Enemy bloodbath.
โอ้ยโอ้ยโอ้ย เออ
Enemy dominating. Your tower has been destroyed. Enemy bloodbath.
เราน่าจะแพ้นะครับ พอดูของที่เขาใส่ที่กับที่ฝั่งเราอ่ะโอ้ ไล่ตียังไม่ตายเลยปะโถ พลาดตลอด ด้านซ้ายด้านซ้าย เออ
Your tower has been destroyed.
แตกเดียว แตกเดียว
When there's a hammer, there's a way. Enemy legendary. Enemy dominating. Enemy legendary. Your tower has been destroyed.
อือหือ
Enemy legendary.
อ้อหออ้อหอ
Your tower has been destroyed.
เออ
Ace. Your tower has been destroyed.
เอาให้แตกเลย เอาให้แตกเออ
Your tower has been destroyed.
อืม
An ally has been defeated.
อืม อืม โอ้โห
You have been defeated. Enemy legendary.
โอเค ตีให้แตกอ้าว โอเคครับ ถ้าอย่างนั้นยังไง ผมขอจบไว้เพียงแค่นี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆท่านใดชอบไม่ชอบยังไง ช่วยกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ แล้วดูของที่ผมใส่ได้นะ เพราะว่า เรายังไม่ทันเก่งอะ <laughs> ก็ตายแล้วอะ